สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับกับบ่าวไก่คือเก่าแล้วครับ โอ้ช่วงนี้ก็ ห่างหายไปโดนครับ บ่ค่อยมีเวลาปานใดครับ ส่วนมากก็มีแต่เฮ็ดงาน กว่าสิมาก็ค่ำครับบ่ได้ค่อยค่อยบ่ได้ถ่ายครับ มื้อนี้ เห็นน้องชายว่าเพิ่นเฮ็ดตู้มาใหม่ครับ เพิ่นได้ เพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังว่า ได้ตู้กับข้าวเก่ามา ก็เลยให้พ่อลุง เฮ็ดให้ครับ ได้ไก่มา พอดีไก่เพิ่นก็เอามาไว้ในกรงครับ เป็นตู้กับข้าวเก่า เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ว่าแม่น มุ้งทหารบ่ครับนี่ เพิ่นมาแต่ทหารเพิ่นเอามุ้งมาใส่นำ นี่ครับ เป็นตู้กับข้าวเก่าครับ ได้มาแต่นำไอ้ พ่อตู้อยู่ในบ้านครับ เพิ่นโละออกแล้ว ก็เลยว่าเพิ่น ขอมาเฮ็ด ตู้ไก่ เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นโครงครับ เป็นโครงมันอยู่แล้ว สบายครับ อันนี้น่าจะเป็นโครงเก่า อันนี้ก็โครงเก่าครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกระจก เพิ่นยังเหลือไว้ครับ พอให้ส่องเห็นไก่ อันนี้เป็นตะข่าย ตะแกรงเหล็กครับ แต่ว่าสนิมก็ขึ้นแน่แล้วล่ะครับ เพราะว่า อย่างน้อยก็ใส่ได้ เพิ่นใส่เป็นสอง สามชั้นครับ เพราะว่ามัน ผุเบิดแล้ว สนิมกินครับ พวกนี้ ก็น่าข้างๆก็เป็นตะแกรงคือกันครับ ข้างหลังก็เป็น ไม้อัด ไม้อัดเก่า ที่เหลือครับ นี่ครับ ค่าค่ายก็ที่ หลายปานใดแล้วครับนี่ เพิ่นได้ยินว่า บีปลาข่อขวด กลมหนึ่งครับ บีปลาข่อกลมหนึ่ง บ่หลายครับ แต่ว่าเพิ่นว่าหนักคัก กว่าสิเอามาได้ครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งไก่เพิ่นครับ เปิดจั่งใดล่ะ เป็นบานเลื่อนครับ อันนี้เป็น เกล็ดปลาครับ อาจจะถ่ายขนครับตัวนี้ ลูกเพิ่นอยู่ฝั่งพุ่นครับ จักหน่อยก็ผสมแล้วครับนี่ เฮ็ดดีอยู่เดะครับ เพิ่นก็ใส่แกบใส่ดินเข้าไป ให้มันเป็นพื้นธรรมชาติจักหน่อยครับ ถ้าเป็นใส่พื้นตาข่ายยามปล่อยลงดินเพิ่นอาจจะเป็นขาเป็นแข็งแข็งเป็นย่างยากยากครับ นี่ก็เป็นพ่อพันธุ์เพิ่นครับ เป็นเบญจรงค์บ่แม่นเพิ่นถอดหางบ่ครับ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นจงหางไสไว้ เพิ่นถอดหาง อันนี้ตัวนี้เพิ่นไข่แล้วครับ ถ้าไข่เพิ่นอยู่ไสบุ อาจจะปิดไว้ครับ อันนี้ก็เบญสามตัวครับ เมียสอง พ่อหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นของหางดำครับ เพิ่นได้มาแต่โพนทองครับ นี่ครับ มื้อนั้นหลานมาว่าน้าเปิ้นเพิ่นเอาไอ้น้ำมันเบนซินให้ไก่กินบ่ว่าซั้น <laughs> นี่ครับรุ่นน้อย รุ่นน้อยเป็นแม่ของตัวนั้นครับ แม่ของเกล็ดปลาแดงเกล็ดปลาครับ พ่อผสมกับเบนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี่ครับ ได้หกตัว แต่ว่ากำลังเบิ่งตัวผู้ว่ามันเบิ่งบ่ทันออกครับ จักหน่อยพู้นล่ะ แต่ว่าเป็นขาสั้น สั้นแหน่ก็มีกลาง แต่ก็สั้นส่วนหลายครับหกตัว ส่ำนี้ก็ได้แล้วครับพี่น้องครับ สี่ช่องน้อยน้อย พอได้ปล่อยไก่ไว้ครับ แต่ก่อนเพิ่นก็เอาไว้ในนี้แหละ แล้วก็เอาซุ้มเข้ามา แล้วเอาก็เอาไอ้มุ้งครอบไว้ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นเฮ็ดตู้เพิ่นเอามุ้งทหารเพิ่นมาไว้ครับ นี่น่าจะเป็นไข่เพิ่นครับ ไอ้สี่ฟองแล้วครับ นี่แหละครับ ตู้ง่ายๆ เป็นตู้เก่า ส่วนมากอยู่นี่ก็เป็นเอามีแต่เป็นตู้เก่าครับ เพราะว่าถ้าเป็นตู้ใหม่ก็อาจจะใช้งบประมาณหลาย เราก็เลยประหยัดแหน่จักหน่อย ไปหาเอาบูชาตู้เก่าของผู้เฒ่ามาครับ ผู้ใดสนใจครับ เป็นแนวทางครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอบคุณผู้ที่คอยสนับสนุนคอยติดตามบ่าวไก่มาตลอดเด้อครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ